สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีครับ
เช้า
ยัง
แค่นี้
ยังมีเยอะยังมีแล้วก็เอาเก้าอี้อีกใช่ไหม ปึ๊บ ออกมาส่งพ่อนะครับ วันนี้เราจะไปถ่ายรายการ Big Adventure กันนี่ช็อกบอล
เอาไปด้วย
คิดถึงหนูเปล่า ไม่เดี๋ยวนี้ช็อกบอลมีพี่เลี้ยงแล้วสบายแล้วเดี๋ยวนี้ ยัดของไม่ได้ครับ
รถเราน่าจะเล็กไป
Big M Venture EP นี้นะครับผมสตาร์ทกันที่บ้านเลยครับผมซึ่งวันนี้ผมจะพาไปที่จังหวัดสระบุรีนะครับเป็นที่เช็คอินแห่งใหม่เลยครับตอนนี้ยังไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปนะครับแต่ว่าวันนี้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นคือของเยอะมากเลยครับนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในรถนะครับว่า มันอัดแน่นสักแค่ไหนวันนี้เราจะอยู่กันแบบเป็นปลากระป๋องเลยนะฮะดูครับ ดูครับข้างในครับ
โอ้
แล้วผมต้องนั่งตรงนี้ นี่คือกะย้ายบ้านกันเลย โอเคครับ พร้อมออกเดินทาง ไป let's go
Go ร้านอาหารใต้
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผม
เออ
กินหลายอย่าง
อะไรนะ อะไร
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
มาเดี๋ยวป้าถ่ายให้เขาอยากเดี๋ยวป้า ที่ล่อไง น้องแบบนั้นแหละล่อ ทำดีอยู่ให้ล่อนะคะ1 2
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ถึงน้ำตกปากคลองหาดสองเมืองแล้วนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ ดูสิครับ feel บรรยากาศ ซึ่งทริปนี้นะครับจะเป็น feel แบบว่าใกล้ชิดน้ำตกนะครับจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับครั้งที่แล้วเราไปภูเขามาแล้วนะครับไปทะเลมาแล้ว รอบนี้เรามากันที่น้ำตกกันบ้างนะ เสียงน้ำนี่ฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายมากเลย เราจะต้องข้ามไปดูทำเลในการตั้งแคมป์ของเราก่อน ตอนนี้ก็มี เพื่อนๆชาว camper นะครับมากางเต็นท์ กันอยู่แล้ว บรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวลองฟังเสียงน้ำนะครับ ผ่อนคลายมาก นะครับไปดูที่ตั้งไปตั้งเต็นท์กัน เอาตรงนี้ไหมตรงเกาะกลางนี้เลย
อันนี้แกล้งมาเนี่ยแกล้งตากล้องมาเนี่ยอันนี้แกล้งตากล้องมาเนี่ย
ไม่เราต้องไปหาแบบทำเลที่มันดีๆไงเดี๋ยวเอาวะคันขาแล้ว
อ๋อ
คืออยากได้ตรงนี้มากเลย เขาน่าจะเพิ่งมากางนะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันอีกที่หนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะมา กางเต็นท์และเต็มพื้นที่ไปหมดแล้วซึ่งเราอยากได้ location ที่มันสวยๆ เดี๋ยวลองไปดูอีกที่หนึ่งน่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะเขาบอกว่ามันเป็นน้ำตกมันเป็นน้ำตกเส้นเดียวกัน ถือได้ว่าเป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งของการเดินทางนะครับการเป็นนักเดินทางก็คือเราจะไม่สามารถรู้เลยว่า จุดหมายปลายทางของเรานั้นจะเป็นยังไงนะครับซึ่งก็เหมือนตอนนี้เรามาถึงแล้ว เราก็ไม่รู้ว่า พื้นที่ที่เรา จับจองไว้อย่างเงี้ยมันจะมีคนมาพักอยู่แล้ว แล้วก็ ไปเลือกอีกที่หนึ่งดีกว่า
น้ำอย่างเย็นอ่ะ โหน้ำโคตรเย็นเลย
เอาขึ้นรถสิครับ
เจอกันหนุ่ยเจอกัน
ทิ้งเลย
Location ใหม่เราดีมากเลยครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงในการเจรจาอยู่
ดิว
นะ ก็ขอให้ได้นะ เพราะว่าเนี่ยทุกอย่างมันโอเคหมดเลยอะ มีน้ำตกแล้วก็ วิวสวยด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือไม่มีคน สำเร็จแล้ว
สวยไหมครับ
สวยครับ
ไม่คนโน้นน่ะสวยไหมคนนี้สวยไหม
โอ้คนนี้เขาสวยอยู่แล้ว
สองคนเลยจ้ะ
ทัดหูสามคน
ไปครับ ไปสำรวจกัน นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ ความเงียบสงบแล้วก็พื้นที่ โอ้ที่นี่ตอบโจทย์มาก ผมคิดถูกมากเลยนะที่มาที่นี่ สัญชาตญาณไม่เคยผิดพลาด
At the same time, in a different place, in a different way, in a daydream where we all seem to change our minds. Hours to save, days to give away, finding things to say, and go to a place, a space to dream away, just for one day.
คือของมันเยอะแล้วก็ location มันอยู่ไกลนิดนึง ต้องหอบอะไรก็ได้ให้มันได้เยอะที่สุดอะในรอบนึงอะ
ไม่รู้ช่วยไงเลยอ่ะ
โอเคปะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกางกันเลยดีกว่า วันนี้เรามีเพื่อนด้วยนี่เรามีเพื่อนใหม่ เหมือนเดิมครับวันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการ กางโครงเต็นท์ก่อน ไปเร็วๆถอยถอยถอย ถอย ชอบเลยทีนี้ <laughs> ไปลูกไปได้แล้วอาหารเย็นมื้อนี้ ลาบแมว ไม่เคยกางเต็นท์ที่ใกล้น้ำตกแบบนี้ ส่วนใหญ่จะ เป็นวิวแบบว่าภูเขา แล้วก็บนยอดดอยซะมากกว่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่มาก แต่ว่าชอบมากเลยนะ มันได้ยินเสียงน้ำอ่ะ เดี๋ยวจะลงไปจับปลามือเดียวด้วย <laughs> นี่ ใครเป็นคงทำเนี่ย <laughs> ไม่คือทริปล่าสุดที่เราไปดินมันแข็งนะครับมันเป็นดินเหนียว โอ้ดัดไม่ได้ด้วย แต่จริงๆพื้นทรายแบบนี้มันต้องใช้สมอที่ความยาวประมาณ30 เซน อันนี้ต้องลงลึกนิดนึงไม่งั้นมันจะดีด คือมันจะดีดกลับไปอย่างเงี้ย เวลามากางเต็นท์ต้องดู พื้นที่ด้วยนะครับว่าดินมันดินแบบไหนอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เนี่ยไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็น ฟืนของเรานะครับที่จะไม่ใช่เหรอ <laughs> อันนี้เป็นโต๊ะอันนี้เป็นโต๊ะ โอเค
เบาเสียงหน่อยไหม
ตอนนี้ก่อนที่เราจะปรุงเมนูของเรานะครับเราจะหุงข้าวก่อน ซึ่งบอกก่อนเลยว่าการหุงข้าวของผมเนี่ย ยากมากๆเลยแล้วก็ไม่ค่อยถนัดด้วยต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้ผมและทีมงานจะได้กินข้าวหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับผมเลยนะครับวันนี้ ก็ จากที่ศึกษามานะครับ ถ้าสมมุติว่าข้าวมันไม่ใช่ข้าวเจ้าก็กินเป็นข้าวต้มแล้วกันเนาะ ล้างน้ำก่อนรอบหนึ่ง โอเคครับไฟร้อนแล้วครับ ช่วงระหว่างที่รอข้าวสุกนะครับผมจะหมักหมูแล้วก็ไปย่างเพื่อที่จะทำเป็นน้ำตกคอหมูย่างนะครับนี่เลือกเมนูมาได้ถูกมากนะมาเที่ยวน้ำตกแล้วเราก็ต้องกินน้ำตก ตกคอหมูย่าง เมื่อกี้ช่วงที่ลงไปเล่นน้ำนะครับก็เจอมาตัวหนึ่ง สดๆเลยตัวนี้ โอเคครับ หลังจากที่ผมกำลังหมักปลานะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องรอหมูแล้วก็ปลานะครับผมก็เลยจะแอบมาส่องดูข้าวของเรานะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ 1 2 3ฮึบ โอ้ย สวยงามมากคนหน้าตาดีทำอะไรมันก็ออกมาดีนะจริงๆนะ
ดูภูมิใจนะ
รอ รอแล้วก็รอรอรอ
เฮ้ย เดี๋ยวเลย หนุ่ยจองหนังนะ ปลาหิมะ
อยากกินนะดิอ่ะให้ชิม <laughs> อร่อยไหม
อร่อยมาก
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
โอ้ย
ไม่ปรุงอะไรแล้วนะโอเคนะ ดูดีดูควันดิ โอ้ขนาดแมวยังหิวเลยคนก็หิวแล้ว เมื่อคืนครับเมื่อคืนอากาศหนาวมากแล้วก็หนาวยันเช้าด้วยอากาศรู้สึกว่าจะประมาณ 16-17 องศานะครับแล้วตรงที่เราอยู่เนี่ยพระอาทิตย์ จะส่องไม่ถึง ไปโดนตรงฝั่งนี้ซะมากมันก็เลยหนาวยันเช้าเลย หนาวแบบหนาวมากอ่ะแล้วผมดันเอาผ้าห่มผืนบางมาด้วยนอนขดเป็นลูกแมวเลยครับเมื่อคืนนะ ก็เป็นที่ที่บรรยากาศดีมากนะครับถ้าใครที่อยากสัมผัสอากาศหนาวๆโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไกลแล้วก็ได้ใกล้ชิดน้ำนะครับแล้วก็ได้ฟังเสียงน้ำไหลอย่างเงี้ยซึ่งที่นี่แบบ ครบจริงๆตอบโจทย์มากเลยครับ ครับผมตอนนี้ผมก็เก็บของเตรียมที่จะกลับแล้วนะครับ ก็อยากฝากนะครับสำหรับใครที่มาท่องเที่ยวทุกครั้งอย่าลืมเก็บขยะไปด้วยนะครับ โลกของเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนหนังสือเล่มหนึ่งครับและการที่เราไม่เคยออกเดินทางก็เหมือนการอ่านหนังสือเพียงหน้าเดียวสวัสดีครับ
With the feelings that are true, time seemed never ending as I was reaching you. We're looking up to heaven, we're looking up tonight. Oh, we're looking up to heaven, lying by your side.
ไปโคตรนาน
เฮ้ย ผิดสูตร
เอา เอา เอา
มันต้องใส่นี่ก่อนเดี๋ยว
โอ้
ไปเซ็นเซอร์ เกือบไม่ได้กินข้าวแล้วเนี่ย